สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวคดีสำคัญของมีคืนชอง หรือที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อเดโบรา ในเดือนมิถุนายน ปี 2021 เธอได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เพื่อนๆของเดโบราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ นี่เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับนิสัยของเธออย่างสิ้นเชิง และเดโบราเป็นผู้หญิงที่เปราะบาง แต่เมื่อการสืบสวนเริ่มขยายวงกว้าง ก็มีการค้นพบที่น่าตกใจ และชุดภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิด จะนำทางเจ้าหน้าที่ไปสู่ผู้กระทำผิด แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จุดเด่นที่สุดของเวมบลีย์ก็คือสนามกีฬาเวมบลีย์อย่างแน่นอน นี่คือสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ มีความจุมากกว่า 90,000 คน ที่นี่เป็นสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญสำคัญ รวมถึงนัดชิงชนะเลิศ FA คัพและการแข่งขันระดับนานาชาติของทีมชาติอังกฤษ และที่นี่เองที่เราพบบ้านของมีคืนชอง ผู้ซึ่งถูกเรียกว่าเดโบรา จริงๆ แล้วมีคืนชอง มีเชื้อสายมาเลเซีย เธอเกิดและเติบโตที่กัวลาลัมเปอร์ แต่ในที่สุด เธอก็ย้ายมายังสหราชอาณาจักร และตั้งถิ่นฐานในย่านเวมบลีย์เมื่อปี 2004 เดโบราได้ให้ผู้เช่าคนหนึ่งย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านสองชั้นของเธอ บนถนนแชปลิน เธอเป็นสมาชิกของโบสถ์เอ็มมานูเอล ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเธอไปทางเหนือประมาณ 10 กิโลเมตร ในฐานะผู้ศรัทธาในศาสนา เธอมักจะเข้าร่วมพิธีการทางจิตวิญญาณ และการสวดมนต์อธิษฐานเป็นประจำ เพื่อนบ้านอธิบายว่า เธอเป็นผู้หญิงที่ใจดีและเป็นมิตร เธอมักจะแวะไปหาเพื่อนบ้าน เพื่อดื่มชาและพูดคุยกับพวกเขา ในฐานะสมาชิกเก่าแก่ของโบสถ์ เดโบรารู้จักผู้คนมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา แน่นอนว่าสิ่งนี้ช่วยให้เธอเข้ากับชุมชนได้ดี ในด้านการเข้าสังคม เธอทำได้ดีมาก และด้วยนิสัยที่เปิดเผยของเธอ เธอจึงสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดได้มากมาย อย่างไรก็ตาม ทุกสิ่งในชีวิตก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป โชคไม่ดีที่เธอต้องเผชิญกับปัญหาด้านสุขภาพจิตบางอย่าง เธอได้รับการวินิจฉัยว่ามีอาการทางจิตแบบหวาดระแวง และมีความเครียดเฉียบพลัน แต่ก็ยังโชคดีอยู่บ้าง ที่แม้ว่าครอบครัวของเธอจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆ แต่เธอก็ยังมีเพื่อนบางคนจากโบสถ์และเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆ หนึ่งในนั้นคือเจมมามิเชล ผู้หญิงวัย 38 ปี ที่กลายเป็นคนที่สนิทที่สุดกับเดโบรา ก่อนหน้านี้เจมมาเคยอาศัยอยู่ที่ออสเตรเลียเป็นเวลา 7 ปี และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบำบัดโรคกระดูก อย่างไรก็ตาม ในปี 2015 เจมมาตัดสินใจกลับมาอังกฤษ เพราะเธอต้องการย้ายมาอยู่กับแม่และน้องสาว ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆกันที่แกรนด์ทางตอนเหนือของเวมบลีย์ เจมมามาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ เธอเรียนโรงเรียนเอกชนก่อนที่จะเข้าเรียนที่ King's College London ที่ซึ่งเธอสำเร็จการศึกษาด้วยปริญญาตรีด้านมนุษยศาสตร์ รวมถึงวิชาเกี่ยวกับการวิพากษศาสตร์ภาคปฏิบัติด้วย แม่ของเธอเคยทำงานที่สำนักงานการทูตของอังกฤษในออสเตรเลีย และบ้านของครอบครัวเธอในลอนดอน ถูกประเมินว่ามีมูลค่าประมาณ 4 ล้านปอนด์หรือ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่โชคร้ายที่ช่วงหลังๆนี้ พวกเขามักจะประสบปัญหาบ่อยขึ้น ดังนั้นบ้านในปัจจุบันจึงเกือบจะเหมือนกับบ้านร้าง และต้องการการซ่อมแซม เจมม่ายังถูกมองว่าเป็นคนที่เคร่งศาสนาและทุ่มเทมาก ดังนั้นคุณคงเดาได้ไม่ยากว่า ทั้งสองคนพบกันได้อย่างไรในกิจกรรมที่โบสถ์ในเดือนสิงหาคมปี 2020 โชคร้ายที่เจมม่าไม่สามารถทำงานเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคกระดูกในอังกฤษได้ เนื่องจากไม่มีการถ่ายโอนใบอนุญาตที่ถูกต้องตามกฎหมาย ระหว่างแนวทางปฏิบัติของออสเตรเลียและอังกฤษ หลังจากที่เจมม่าสนิทกับเดโบราแล้ว เธอก็เสนอตัวว่าจะช่วยดูแลปัญหาด้านสุขภาพจิตให้กับเธอ แต่เห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้ไม่ได้ช่วยอะไรกับสถานการณ์ในชีวิตของเดโบราเลย เพราะดูเหมือนว่าอาการหวาดระแวงของเธอจะรุนแรงขึ้น และเธอได้รับใบสั่งยาที่แรงขึ้นในฤดูใบไม้ผลิปี 2021 ผู้คนที่อยู่รอบข้าง อธิบายว่าเธอเป็นคนที่เปราะบาง และมีแนวโน้มที่จะมีพฤติกรรมที่ไม่ปกติ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เธอเริ่มหมกมุ่นอยู่กับเจ้าฟ้าชายชาลส์และบอริส จอห์นสัน นี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลกเมื่อคุณนึกถึงมัน แต่เดโบรามีความสัมพันธ์ในจินตนาการกับเจ้าฟ้าชายชาลส์ และเธอเชื่อว่าเธอสามารถพูดคุยกับพระองค์ได้ผ่านวิดีโอใน YouTube เดโบรามักจะจัดโต๊ะอาหารสำหรับเจ้าฟ้าชายชาลส์และบอริส จอห์นสัน ราวกับว่าพวกเขาอยู่ที่นั่นจริง ๆ หลังจากที่เธอส่งจดหมายเชิญแปลก ๆ ไปให้พวกเขา เรื่องนี้ก็ถูกตรวจพบ และเธอถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวช หลังจากนั้นสักพักชีวิตของเธอก็กลับมาเป็นปกติ และดูเหมือนว่าจะดีขึ้น อย่างไรก็ตาม ในวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2021 เดโบราทำให้ทุกคนกังวลมาก เพราะเธอหายตัวไปอย่างกระทันหันโดยไม่มีร่องรอย ผู้เช่าบ้านของเดโบราเริ่มตื่นตระหนก เมื่อเขาไม่สามารถหาตัวเธอหรือติดต่อเธอได้ ด้วยสถานะทางจิตใจของเดโบราในปัจจุบัน เขารู้ว่าการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบทันทีเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ผู้เช่าของเดโบราได้พบเธอก่อนหน้านั้น1วัน ดังนั้นเธอไม่น่าจะไปได้ไกลมากนัก ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ในวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2021 ยืนยันว่าเห็นเดโบรากำลังเดินไปตามถนนแชพลิน และมีคนอื่นอยู่กับเธอด้วย ต้องทราบด้วยว่าเธอมีอายุมากและค่อนข้างช้า ดังนั้นหากเธอต้องการหลบหนีก็คงเป็นเรื่องยากมาก เมื่อเวลาผ่านไป การคาดเดาว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับเดโบราก็เริ่มชัดเจนมากขึ้น เธอไม่เคยหายตัวไปแบบนี้มาก่อน และด้วยปัญหาทางจิตของเธอ สิ่งนี้จึงทำให้เกิดภาพที่น่ากังวล แม้ว่าเดโบราจะไม่ได้ติดต่อใครเลย แต่เจมม่ากลับแจ้งผู้เช่าว่า เดโบราได้เดินทางกลับบ้านที่มาเลเซีย เพื่อไปใช้เวลากับครอบครัว ตามคำบอกเล่าของเจมม่า เดโบราวางแผนที่จะกลับบ้านเป็นเวลา1 ปี เพื่อไปพักผ่อนจิตใจ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเรื่องนี้ เพราะการจะไปมาเลเซียได้ เดโบราควรจะต้องมีเที่ยวบิน แต่พวกเขากลับตรวจสอบพบว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใด ๆ บันทึกไว้ในหนังสือเดินทางของเธอเลย ตรงกันข้ามไม่มีใครเห็นเธอออกจากบ้าน ไม่มีบริษัทแท็กซี่ท้องถิ่นไปรับเธอ และไม่มีความเคลื่อนไหวทางบัญชีธนาคารใด ๆ ที่แสดงว่าเธอใช้บริการขนส่งสาธารณะเลย แม้ว่าเวลาที่หายตัวไปจะผ่านไปนานพอสมควรแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครให้ข้อมูลยืนยัน เกี่ยวกับการพบเห็นเดโบราเลย หลังจากหายตัวไปครบ 16 วัน ทันทีที่การสืบสวนเริ่มขยายวงกว้าง ก็มีการค้นพบเรื่องสำคัญที่น่าประหลาดใจ ในวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2021 ที่เมืองชายทะเลชื่อซาวคัมป์ซึ่งอยู่ห่างจากเวมบลีย์ประมาณ 320 กิโลเมตร มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินเล่นกับครอบครัว ผ่านบริเวณป่าทึบเลียบถนนเบนเน็ตในซาวคัมป์ ในขณะนั้นเอง ขณะที่เธอกำลังลงบันไดที่เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำ เธอก็ได้พบกับภาพที่น่าตกใจ บริเวณใกล้เคียงมีร่างที่ไม่มีศีรษะ ซึ่งกำลังอยู่ในสภาพเสื่อมสลาย ต่อจากนั้นเธอได้โทรแจ้งเหตุฉุกเฉินและตำรวจ เพื่อรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าว เจ้าหน้าที่ถูกเรียกมายังที่เกิดเหตุทันที และหลังจากมาถึง พวกเขาพบว่าร่างนั้นถูกทิ้งไว้ พร้อมกับหนังสือของโบสถ์และข้อความที่ตัดตอนมาจากพระคัมภีร์ น่าเศร้าที่แพทย์นิติเวชได้ยืนยันว่า ร่างนี้คือมีคืนชอง หรือก็คือเดโบรา เนื่องจากระดับการเสื่อมสลายของร่างอยู่ในขั้นรุนแรง การตรวจสอบจึงไม่สามารถระบุสาเหตุของการจากไปได้ แต่สิ่งที่สามารถยืนยันได้คือ ศีรษะของเธอถูกแยกออกจากร่าง และมีร่องรอยอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับการถูกทำร้ายอย่างรุนแรง แพทย์นิติเวชยังประเมินด้วยว่า เดโบราได้จากไปแล้วประมาณ2 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ซึ่งสอดคล้องกับช่วงเวลาที่เธอหายตัวไปอย่างพอดี ดังนั้น คดีนี้จึงถูกจัดว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์และเจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาผู้กระทำผิด สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็พบผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณรอบบ้านของเดโบราได้เปิดเผยความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ และเมื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนตรวจสอบเกี่ยวกับเพื่อนๆทุกคนของเดโบรา พวกเขาก็มุ่งเป้าไปที่เจมมา เมื่อเดโบรายังมีชีวิตอยู่ เธอมักจะจัดพิธีการทางจิตวิญญาณในสวนของเธอ และเจมมาก็มักจะอยู่ที่นั่นด้วย แม้แต่เพื่อนหลายคนก็บอกว่าเดโบราเคยบอกพวกเขาว่าเจมมาและพระเยซูกำลังเยียวยาเธอ ทั้งสองคนสนิทสนมกันมานาน แต่จนกระทั่ง1 สัปดาห์ก่อนที่เดโบราจะหายตัวไป ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เห็นได้ชัดว่าเมื่อเร็วๆนี้พวกเขามีความขัดแย้งกันเรื่องเงิน และแน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่สงสัย แล้วทำไมพวกเขาถึงมีความขัดแย้งกันล่ะ มันเกี่ยวข้องอะไรกับการจากไปของเดโบรา หลังจากเรียนและทำงานด้านกระดูกและข้อในออสเตรเลีย เจมมาได้แชร์บนเว็บไซต์มืออาชีพว่า เธอได้สัมผัสกับวิชากายวิภาคศาสตร์ของร่างกาย การเคลื่อนไหววิทยา และการวิเคราะห์ร่างกายมนุษย์ ดังที่กล่าวไป หลังจากกลับมาอังกฤษในปี 2015 เธอไม่สามารถทำงานที่เธอถนัดต่อได้ ผลก็คือ เธอไม่ได้ทำงานที่ไหนเลย นับตั้งแต่นั้นมา แม้ว่าเจมม่าจะอาศัยอยู่กับแม่ที่บ้านของครอบครัวแกรน แต่บ้านหลังนี้ก็เก่ามาก และต้องการการซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน ดังนั้นปัญหานี้จึงนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างคนทั้งสอง ในข้อความที่เปิดเผย เจมม่ากำลังต้องการเงินเพื่อซ่อมแซมบ้านของเธอ และชัดเจนว่าเดโบราได้สัญญาว่าจะให้เงินเธอ 200,000 ปอนด์เพื่อช่วยเหลือ แต่เดโบราเปลี่ยนใจ และในที่สุด เธอก็บอกให้เจมม่าขายบ้าน และนำเงินนั้นไปซื้อบ้านหลังอื่นที่เหมาะสมกับฐานะการเงินมากกว่า ในข้อความถัดมา เธอบอกเจมม่าว่าการก่อสร้างเพิ่มเติมจะใช้เงินจำนวนมาก และเธอมีเงินไม่พอ ในความเป็นจริง แน่นอนว่าไม่มีใครในโลกที่จะให้เงินเพื่อน 200,000 ปอนด์โดยไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน ในวันต่อๆมา เจมม่าเริ่มหงุดหงิดและก้าวร้าวมากขึ้นกับเดโบรา สิ่งนี้บานปลายอย่างรวดเร็ว จนถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2021 เดโบราทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอส่งข้อความถึงเจมม่าว่า จนกว่าคุณจะขายบ้าน ฉันไม่ต้องการให้คุณมาหาฉัน หรือมาที่บ้านของฉันอีกต่อไป ฉันเครียดมาก และแน่นอน เพียง3 วันต่อมา เธอก็หายตัวไป โชคดีที่กล้องวงจรปิดหลายตัวได้ไขความลึกลับเหล่านี้ 6โมง15 นาทีเช้าวันที่ 11 มิถุนายน เราจะเห็นเจมม่าออกจากบ้านที่ทรุดโทรมของเธอ พร้อมกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ และกระเป๋าเป้อีกหนึ่งใบ ตอนนั้นเธอสวมหมวก ถึง6โมง40 นาทีเช้า เธอเปลี่ยนเสื้อผ้า สวมหน้ากากอนามัย และใส่กระเป๋าเป้ลงในกระเป๋าเดินทาง ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ บันทึกภาพเธอเคลื่อนที่ไปในทิศทาง มุ่งหน้าไปยังบ้านของเดโบรา 7โมง56 นาทีเช้า เธอไม่ได้สวมหมวกแล้ว แต่ยังคงถือกระเป๋าเดินทาง และสวมหน้ากากอนามัย จากภาพนี้เราจะเห็นว่าในอีก 4 ชั่วโมงต่อมา เดโบราอาจจะถูกพรากชีวิตไปแล้ว เพราะในเวลา 12นาฬิกา59 นาที เจมม่าถูกกล้องวงจรปิดจับภาพได้อีกครั้ง และครั้งนี้เธอถือกระเป๋าเดินทางสองใบ กระเป๋าเดินทางทั้งสองใบดูค่อนข้างหนัก เพราะเธอดูค่อนข้างลำบากในการลากมัน ต่อจากนั้นเธอเรียกแท็กซี่เพื่อกลับบ้าน แต่อย่างที่คุณเห็นในบันทึกนี้ เธอต้องรอทั้งหมด 40 นาทีกว่าแท็กซี่จะมาถึง และถึงเวลา 4โมง16 นาทีเย็น เธอกลับถึงบ้านพร้อมกระเป๋าเดินทางสีน้ำเงินใบใหญ่ในมือ คืนนั้นเจมม่าไปที่โรงพยาบาลเซนต์โทมัสในใจกลางลอนดอน เพื่อรักษานิ้วมือที่ถลอก เธอบอกกับหมอว่า นิ้วของเธอไปติดที่ประตูโดยไม่ได้ตั้งใจ ในวันต่อๆมาคือความพยายามในการปกปิดการกระทำ วันที่ 26 มิถุนายน เช้าตรู่เวลา8โมง5นาที กล้องวงจรปิดฝั่งตรงข้ามบ้านของเจมม่า บันทึกภาพขณะที่เธอวางกระเป๋าเดินทางลงในรถวอลโวสีเทา รถวอลโวสีเทาไม่ใช่รถของเธอ และเธอเช่ามาจากบริษัทรถเช่าเมื่อเย็นวันก่อน เพื่อให้แผนนี้แนบเนียนยิ่งขึ้น ต่อมาเจมมาได้เปิดใช้งานหมายเลขโทรศัพท์ของเดโบราอีกครั้ง เพื่อนำติดตัวไปเป็นเบอร์ติดต่อของเธอ และทิ้งโทรศัพท์ของตัวเองไว้ที่บ้าน โดยตั้งใจจะเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจ ระหว่างทางไปซาวคอม เจมมาแวะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ ขณะที่เธอเดินเข้าไปในร้านค้า หลังจากเดินทางไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 320 กิโลเมตร ไปยังเมืองชายทะเล เธอจอดรถใกล้ถนนเบนเน็ต เวลาประมาณ3ทุ่ม12 นาที แล้วนำร่างไปทิ้งและออกจากพื้นที่ไป แม้ว่าภาพการกระทำของเธอจะถูกบันทึกโดยกล้องวงจรปิดหลายตัว แต่เจมม่ายังคงคิดว่าแผนของเธอดำเนินไปอย่างราบรื่น อย่างไรก็ตาม เธอไม่รู้เลยว่า ในระหว่างขั้นตอนการซ่อนเร้นร่างนั้น เธอได้ทิ้งร่องรอยไว้ ระหว่างทางกลับลอนดอน รถเช่าของเจม่ายางแบน จึงต้องขับรถเข้าไปที่จุดบริการและเรียกความช่วยเหลือ ช่างซ่อมรถชื่อลีคาเดนถูกเรียกมาเปลี่ยนยาง จนถึงทุกวันนี้ เขายังจำการพบกันที่แปลกประหลาดกับผู้หญิงคนนั้นได้อย่างชัดเจน เธอพยายามเบี่ยงเบนความสนใจตลอด และยืนกรานไม่ให้เขาสัมผัสท้ายรถ ยิ่งไปกว่านั้น เธอยังต้องการเก็บยางเก่าไว้ด้วย ลียังบอกด้วยว่าเขาได้กลิ่นแปลกๆ จากรถคันนั้น เป็นกลิ่นเหม็นเน่า เหมือนกับมีร่างของใครบางคนอยู่ในนั้น หลังจากซ่อมยางเสร็จ เจมม่ารีบกลับบ้านทันที เพื่อคืนรถวอลโวแล้วก็โยนกระเป๋าเดินทางสีน้ำเงินของเธอขึ้นไปบนหลังคาโกดังที่เป็นของเพื่อนบ้าน ตำรวจสงสัยว่าข้างในคือศีรษะของเดโบรา และในวันต่อมาเจ้าหน้าที่ก็พบศีรษะของเดโบรา หลังจากข้อมูลทั้งหมดนี้ ตำรวจตัดสินใจไปที่บ้านของเจมมา หลังจากควบคุมตัวเธอ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ปิดกั้นบ้าน และเริ่มค้นหาหลักฐานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเจมมาและคดีการเสียชีวิตนี้ พวกเขาพบเอกสารที่เกี่ยวข้อง และเงินจำนวนหนึ่งของเดโบรา พร้อมกับพินัยกรรมปลอมที่สร้างขึ้นบนคอมพิวเตอร์ของเจมมา ในพินัยกรรมฉบับนี้ เจมมาใส่ชื่อตัวเอง และแม่ของเธอเป็นผู้รับมรดกทรัพย์สินทั้งหมดของเดโบรา จำนวนเงินในขณะนั้นถูกประเมินไว้ที่ประมาณ 700,000 ปอนด์หรือ 800,000 ดอลลาร์สหรัฐ เจ้าหน้าที่พร้อมที่จะสอบสวนเธอในอีก2 วันต่อมา ตลอดการสอบสวนทั้งหมด เธอยังคงนิ่งเงียบและปฏิเสธที่จะให้การใด ๆ แม้จะปฏิเสธการสอบสวน แต่การพิจารณาคดีก็เริ่มขึ้นในอีกกว่า 1 ปีต่อมา ในวันที่ 11 ตุลาคม 2022 การพิจารณาคดีเกิดขึ้นที่ห้องพิจารณาคดีหมายเลข 12 ของศาลโอลเบลลี ในระหว่างการพิจารณาคดี เธอไม่เพียงแต่ปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าพรากชีวิตเดโบรา แต่เธอยังปฏิเสธที่จะให้หลักฐานเพื่อแก้ต่างให้ตัวเองด้วย ทีมทนายความของเธอแก้ต่างว่า เธอไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ เนื่องจากไม่มีหลักฐานยืนยันว่าร่างของเดโบราถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเดินทางของเธอ เพราะขาดหลักฐาน DNA และยังไม่มีหลักฐานใด ๆ เกี่ยวกับการต่อสู้ที่บ้านของเดโบราศาลได้รับแจ้งว่าบาดแผลบนกะโหลกศีรษะของเดโบราอาจเกิดจากการจู่โจมด้วยอาวุธมีคม แต่สุดท้ายก็ไม่พบอาวุธใด ๆ ในที่เกิดเหตุหรือที่บ้านของเดโบรา ถ้าอย่างนั้นใครคือผู้ก่อเหตุตัวจริง แต่หลังจากหลักฐานทั้งหมด จากกล้องวงจรปิดที่สอดคล้องกับเวลาที่เหยื่อหายตัวไป ประกอบกับการปลอมพินัยกรรมของเธอ เพื่อนำเงินไปจ่ายค่าซ่อมแซมบ้าน จำเลยเจมม่าจึงถูกกล่าวหาว่าพรากชีวิตมีคืนชองหรือเดโบรา การกระทำอันไม่คาดคิดถูกเปิดเผยออกมา สิ่งที่น่าสังเกตคือ เธอสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้านมนุษยศาสตร์ ซึ่งรวมถึงวิชากายวิภาคศาสตร์ภาคปฏิบัติด้วย นี่หมายความว่า เธอมีทักษะในการแยกศีรษะออกจากร่าง โดยไม่ทราบเหตุผลแน่ชัด ว่าทำไมเธอถึงทำเช่นนั้น อาจจะเป็นการปกปิดตัวตนของร่างนั้น หลังจากการปรึกษาหารือกัน 7 ชั่วโมง ในวันที่ 27 ตุลาคม 2022 เจมมาก็ถูกตัดสินอย่างเป็นทางการว่า มีความผิดในข้อหาพรากชีวิตเดโบรา บทลงโทษของศาลคือจำคุกตลอดชีวิต โดยมีระยะเวลาขั้นต่ำที่เธอต้องรับโทษคือ 30 ปี นี่หมายความว่าเธอจะไม่มีสิทธิ์ได้รับการอภัยโทษ จนถึงวันที่ 10 กรกฎาคม 2055 ขั้นตอนการพิจารณาคดีและการตัดสินถูกถ่ายทอดสดทำให้เจมมากลายเป็นผู้ก่อเหตุหญิงคนแรกที่ถูกตัดสินและถูกพิจารณาคดีผ่านการถ่ายทอดสดในสหราชอาณาจักร แต่จนถึงทุกวันนี้ เจม่ายังคงไม่ยอมรับผิดต่อคดีการพรากชีวิตของเดโบรา ดังนั้นคำถามบางข้อยังคงไม่ได้รับคำตอบ คดีการเสียชีวิตที่ร้ายแรงนี้ สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนในพื้นที่เป็นอย่างมาก และเป็นเรื่องน่าเศร้าจริง ๆ เมื่อพวกเขารู้ว่าเรื่องราวของเดโบราจบลงอย่างไร ฉันเพียงหวังว่า ครอบครัวของเธอจะผ่านพ้นความสูญเสียนี้ไปได้ ด้วยความเจ็บปวดน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และนั่นคือเรื่องราวสำหรับวันนี้ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณที่ด้านล่างกันได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบวิดีโอค่ะ สวัสดีและลาก่อนค่ะ